ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับ Yothin FA group ครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ค่ายมวย FA Group ครับผมค่ายมาตรฐานของเมืองไทยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปชมคลิปกันได้เลยครับครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการบล็อกหมัดการบล็อกเตะที่ถูกวิธีนะครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการ บล็อกหมัดและก็ บล็อกเตะนะครับผมจะสอนการบล็อกหมัดก่อนนะครับผมการบล็อกหมัดถ้าคนถนัดขวา ก็เอาขาซ้ายออกมาข้างหน้าประมาณนี้นะครับผมถ้าคนถนัดขาซ้ายนะครับขาซ้ายเอาขาขวาออกมาประมาณนี้นะครับ ให้มันยืนอยู่ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ การบล็อกหมัดก่อนนะครับผมการบล็อกหมัดอย่างที่ผมบอกยืนการยืนสำคัญนะครับยืนบล็อกวิธีบล็อกมือซ้ายพยายามดันคู่ต่อสู้นะครับมือซ้ายพยายามดันมือขวาพยายามปิดที่คางไว้นะครับผม บล็อก บล็อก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 พยายามหัวไหล่ซ้ายพยายามยกนะครับบล็อกบล็อกพยายามปิดฝั่งซ้ายด้วย ฝั่งขวาเรามีแขนบล็อกอยู่ฝั่งซ้ายพยายามยกหัวไหล่ขึ้นนะครับบล็อกบล็อกนะครับผมแล้วก็การบล็อกเตะนะครับผม บล็อกบล็อกดูนะการบล็อกเตะบล็อกเตะขวาก็ยกปลายเท้าเหยียดครับปลายเท้าเหยียดตรงเหยียดตรง ข้อศอกพยายามอยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในนะไม่ได้อยู่ข้างในแบบนี้นะครับอยู่ข้างนอก ดูนะครับบล็อกบล็อกยกนะครับ บล็อกบล็อก ยกประมาณนี้เลยนะครับขา ยกแล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับผม บล็อก ยกแล้วก็ลงมาที่เดิม บล็อกบล็อกยกลงมาที่เดิมนะครับผมขาซ้ายเช่นกันนะครับผมขาซ้ายก็ยืนประมาณเดิมเลยนะครับผม บล็อกบล็อกคู่ต่อสู้กันเข้ามาบล็อกบล็อกขาซ้ายยกนะครับยกปลายเท้าเหยียดตรง แขนอยู่ข้างนอกนะครับผม บล็อกบล็อกยกนะครับบล็อกบล็อกยกนะครับบล็อกบล็อกยกบล็อกคู่ต่อสู้เตะนะครับบล็อกยกประมาณนี้เลยนะครับผม ครับสำหรับที่ผมสอนไปนะครับ การบล็อกการยืนที่ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวผมมีน้องมาสาธิต การบล็อกให้ถูกที่ถูกวิธีให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนการบล็อกหมัดก่อนนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับมือซ้ายพยายามดันคู่ต่อสู้นะครับดันมือขวาพยายามปิดหัวไหล่เปิดหัวไหล่ยกนะครับผม ต่อย นี่นะครับยกบล็อก บังบล็อก บังบล็อกบังฮุกซ้ายบังนะครับมือมันจะปิดพอดีเลยนะครับบล็อกบังบล็อกบังต่อยบังต่อยบังคือมือซ้ายพยายามดันเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าหาเรา เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ต่อยหมัดหรือฟันศอกครับผมดูคู่ต่อสู้จะก้าวฟันศอกนะครับผมก้าวฟันปั๊บดูครับก้าวฟันปั๊บพยายามดันไปที่หน้าอกคู่ต่อสู้นะครับ ก้าวฟันปั๊บดูนะครับก้าวฟันปั๊บมันจะไม่ถึงนะครับก้าวฟันปั๊บ จากการบล็อก ส่วนบนแล้วดูการบล็อกส่วนล่างบ้างบล็อกขาบ้างดูการเตะขวาของคู่ต่อสู้นะครับเดี๋ยวผมจะบล็อกขาซ้ายดูปลายเท้าเหยียด แขนอยู่ข้างนอก นะครับดูนะครับ ดูครับเตะขวา ปั๊บดูนะครับยืนการยืนยกแล้วก็ลงที่เดิมนะครับผมดูนะบล็อกปั๊บลงที่เดิมนะครับ บล็อก ปั๊บดูนะครับดูน้องจะเตะซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะบล็อกขวาให้ดูนะครับเตะซ้าย ปั๊บแล้วก็ลงที่เดิมนะครับเตะซ้ายปั๊บลงที่เดิมมือพยายามดันคู่ต่อสู้ไว้เตะซ้ายปั๊บดูนะครับ เตะซ้าย ปั๊บดูนะครับเตะขวา ปั๊บเตะนี่นะครับผมเทคนิคการบล็อกก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะผมคลิปหน้า EP หน้าอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Saw your picture on my timeline. You were backlit by the sunshine. Colored text across the skyline. Undecided as I scrolled by. Timeline. Overwhelmed for roll by.